วันนี้ผมจะพาไปทั้งสองคันเลย ที่ไหนสักแห่งบนโลกในใบนี้คลิปเมื่อห้าร้อยล้านปีที่แล้ว ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับสองช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยครับวันนี้ก็มีทริป เป็นแก่งกระจานเพราะว่าเราไม่มีตังไปที่อื่นนะครับก็ตอนนี้เราจะไปแก่งกระจานระยะทางก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทั้งสองคันเลยเพราะว่ามันมีทริปใช่ไหมแต่ผมเนี่ยขับผมไม่มีกล้องติดหมวกนะเพราะฉะนั้นผมจะขับนี่ไปโซนิก นะครับแล้วก็ใช้เพื่อนน้องนะครับขับคันดีมไปเพราะว่าเราจะพาทั้งสองคันของเราไปถ่ายรูปด้วยนะครับแล้วก็จะมีรถทุกทุกนี่ส่วนใหญ่แล้วจะลูกโตใช่ไหมแต่ของเรามันลูกเล็กนะครับมันก็เลยดันได้สบายไงเราเลยพาลูกเล็กไปดันนะครับก็ไม่อยากจะแอคกับเขาลูกเล็กอ่ะลูกก็แล้วเราไปดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าระยะทางแล้วก็ตอนเราไปถึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะไป โอเคครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่ในกล้องมุมของ ติดหมวกนะครับไม่ใช่ติดหมวกหรอกนี้ วันนี้เราขับดีมาก็เรียกว่าของจริงนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บบรรยากาศให้ดูกันนะครับผมนะแต่เรารอรถกระบะก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในรถกระบะนะครับพวกกล้องอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้พากล้องติดหมวกแบบนี้มาไงคือตอนนี้มันอยู่ในกล้องกล้องติดหมวกทั้งหมดนะครับเอ้ยไม่ใช่ในรถกระบะทั้งหมดนะครับก็ไปเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ โอเค หล่อเฟี้ยวหล่อเฟี้ยว
เต่าเลยดิ
พี่ต้นเอ้ยพี่พี่ต่อเอ้ยพี่แตง
ใช่หรอ ก็เจอเศร้าๆเลย
ไหนปะ กูถือถือไปกินเลย กูกินด้วย
เก็บปีอะไรอ่ะ
กูตั้งให้มึงเลย
ไปตักไว้ให้น้อยก่อน
กูกินจานเดียวกันไหน
นี่เก็บนี่เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
เก็บไว้ไม่ได้ดิเดี๋ยวกูตัก
ตอนนี้พี่น้อยตักให้
ตักเก็บไว้นะเออตักเก็บไว้ให้มันเลยเออตักเก็บไว้ ไหนปะ
ขาย
เออเก็บไปไกล
เอาดิ
ด้วยไหน ดี โอ้ย
ตอนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือเว็บ เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยมีเกมให้เพื่อนๆเล่นมากกว่าพันเกมนะครับใครอยากเล่นเกมหรือว่ายังไงก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับใครที่เล่นไม่เป็นและผมบอกเลยว่าวันนี้ที่ผมไม่ได้โชว์เพราะว่าเกมเขาเยอะไงผมเลือกไม่ถูกนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเกมดีๆเนี่ยมีเยอะมากนะครับส่วนใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับสามารถฝากถอนผ่านแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับเพราะแบบว่าฝากถอนได้ทุกรูปแบบและก็ทุกธนาคารนะครับส่วนใครที่บอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษโบนัสเพิ่มนะครับรับโบนัสเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ห้าสิบ คนแรกและถ้าใครไปไม่ทันก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับและถ้าใครอยากเล่นเกมแบบผมนะครับก็สามารถแอดไปได้เลยครับที่ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง ของแท้ต้องเติมแอดนำหน้าด้วยนะครับ
มาเล่นมวยปั้มข้างบนนี้กันดีกว่ามา เฮ้ยพี่ไปต้องเลย เรามาเล่นมวยปั้มวันนี้ไอ้เจ๊เต้ชนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้ไม่ตื้นฝั่งนู้นไม่ตื้น เฮ้ยนี่โดดลงไปอะ
กูหัวบ้าเลยบ้าเลยบ้า ไปไปข้างหน้าได้ปะ ได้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  ไม่อย่าพักดิ ไม่พักไม่พัก
ไหนไหน ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
น้ำมาเนี่ย
เหี้ยจับตูดเลยครับ จับตูดเลยเนี่ย
Learning, never stopping searching, yeah.
ด้วย ด้วย รีสอร์ทเราไม่ให้เรานะครับ ติดต่อ
อันนี้รีสอร์ทเดียวกันปะวะ เต้เป็นไงเต้
เป็นไงเป็นไงเป็นไงหนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม หนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม เจ๊เจ๊คนรอคนรอ
โอเคครับผมนะก็เพื่อนๆก็จะคงจะเห็นบรรยากาศกันแล้วนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับผมมานอนหลับ ก็ผมเล่นนิดหน่อยแหละแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยกันนะครับผมนะถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพราะว่าวันนี้เรามาพักผ่อนอีกนะครับช่วงนี้พักผ่อนบ่อยมากนะเพราะว่าเราทำงานมาบ่อยไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับ
Coming nigga in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. You're the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.